สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม ราคา 200 บาททุกรายการเลยครับวันนี้ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อ 2 องค์ครับผมก็ลดเหลือ 300 บาทเหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็ ไม่รอช้านะครับ มาเริ่มเป็นรายการที่ 1 เลยครับนี่ วันนี้ผมช่วงเย็นนี้ต้องขออนุญาตไม่ได้ลงกล้องให้นะครับ แต่ผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับผมนี่ วันนี้มีมาแบ่งปันในราคาแบบ เบาๆเลยครับผม2องค์300 บาทครับผมช่วงเย็นของวันอาทิตย์ครับผมนี่จะเป็นพระสมเด็จรายการที่1นะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่จะเป็นรายการที่1นะครับอันนี้ นี่ครับ จะเป็นพระสมเด็จรายการที่1นะครับผมราคา200 บาทครับ ต่อไปเป็น พระมเหสวนนี่ครับรายการที่2ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่2นะครับ เป็นพระมเหสวนครับผมนี่ นี่ครับ เป็นพระมเหสวนรายการที่2ครับผมราคา200 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่3ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นโรยผงตะไบทองนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นรายการที่3มีโรยผงตะไบทองครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่3ครับผมราคา200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่4ครับผมอันนี้เป็นพระวัดพับครับผมนี่เป็นรายการที่4ครับผมอันนี้ นี่ครับ ถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่4ครับผมราคา200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่5ครับผมอันนี้เป็นพระนางพญาครับผมนี่ พร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแล้วนะครับนี่จะเป็นรายการที่5นะครับผม นี่ครับ ราคา200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่6ครับผม นี่ครับเป็นพระขุนแผนเนื้อดินเป็นรายการที่6ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม เป็นพระขุนแผนเนื้อดินรายการที่6ครับผม อันนี้ก็ราคา200บาทเหมือนเดิมครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่7ครับผมนี่ครับ วันนี้2องค์300บาทนะครับผมมีมาแบ่งปันพี่ๆกันอีกเช่นเคยครับผมนี่ครับผม ถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นหมายเลข7นะครับราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ เป็นรายการที่8ครับผมอันนี้ นี่ครับ จะเป็นรายการที่8นะครับ นี่ครับ มีตอกโค้ดอยู่ข้างล่างนะครับนี่มีอุดกิ่งไว้นะ กิ่งดังอยู่นะครับผมเนี่ยกิ่งดังอยู่อันนี้จะเป็นรายการที่8นะครับราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่9ครับผมนี่เป็นพระสมเด็จ ฐานแซมอันนี้เป็นฐานแซมหู นี่หูก็จะเป็นลงมาปะบ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่9ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่9นะครับผม นี่ครับราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่10ครับผม นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่10นะครับ นี่ครับ นี่ครับ รายการที่10ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่11ครับผม นี่จะเป็นรายการที่11นะครับ นี่ครับ ข้างหลังเป็นภาษาจีนแบบนี้ครับผมรายการที่11นะครับอันนี้ นี่ครับ รายการที่11ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่12ครับผม อันนี้น่าจะเป็น เหรียญพระแก้วมรกตหรือเปล่าเนี่ยครับเป็นเหรียญแบบทรงแบบนี้นะฮะเก่าๆแบบนี้นะครับผม รายการที่12ครับผมนี่อันนี้ นี่ครับผม รายการที่12ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่13ครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผม นี่ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่13นะครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่14ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดอยุธยาครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่14นะครับผม ถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมวันนี้2องค์300บาทนะครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่14นะครับราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่15อันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผมเป็นรายการที่15นะครับผมนี่ หรือว่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาดูได้เลยนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผมนี่ ครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่15ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตา รายการที่16ครับผมเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วครับผมนี่หลังแบบครับผม อันนี้ก็จะเป็นรายการที่16นะครับ นี่ครับผม นี่ครับผม รายการที่16ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่17ครับผมนี่ครับ อันนี้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นรายการที่17ครับผมเป็นพระสมเด็จ รายการที่17นี้ก็จะราคา200บาทเหมือนกันครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่18ครับผม นี่ครับพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแล้วครับผมอันนี้เป็นรายการที่18นะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่18ครับผมนี่ครับ นี่ รายการที่18ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่19ครับผมนี่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะพิมพ์ขนมเปี๊ยะเหรอเป็นแบบอย่างเงี้ยครับผมเนี่ย ได้มาแบบนี้ นี่จะเป็นรายการที่19นะครับผมเนี่ย เป็นแบบว่าขนมเปี๊ยะเป็นเขาเรียกอะไรพิมพ์ขนมเปี๊ยะอะไรผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเนี่ยครับ เนี่ยก็จะเป็นรายการที่19ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการสุดท้ายครับผมรายการที่20ครับผมนี่เป็นหูปากบาฐานแซมครับผมอีกองค์ครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่20นะครับ นี่ครับ วันนี้2องค์300บาทนะครับผมแต่ถ้าองค์เดียวก็200นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขที่20นะครับราคา200บาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ